ก็มาพูดถึงเกมกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างวันนี้ก็จะเป็นเกมของ อีกหนึ่งซีรีส์ที่ว่ามีเพื่อนๆรู้จักกันแน่นอนนะครับ กับซีรีส์ Fire Emblem นั่นเองนะครับ โดยในวันนี้ก็จะเป็นภาค Rekka no Ken นะครับผม ก็ถ้าพูดถึงแนว Tactic RPG นะครับ เพื่อนๆอาจจะมีหลายคนที่คิดถึงแบบ เอ้ย Final Fantasy Tactics อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอีกเกมหนึ่งที่ยังไงก็ต้องมีคนนึกถึงก็คือ Fire Emblem นั่นเองนะครับ ก็ภาคนี้ก็จะเป็นภาคที่ลง ใน Game Boy Advance นั่นเองนะครับ ก็เรามาดูทำความรู้จักกับภาคนี้กัน แล้วก็มาถือว่ามาย้อนวันของวันวางจำหน่ายของภาค Rekka no Ken กันนะครับผม Fire Emblem Rekka no Ken ก็ได้จำหน่ายครั้งแรกในวันที่ 25 เดือนเมษายนในปี 2003 นะครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วก็ตามด้วยมาเปิดตัวในช่วงอเมริกาเหนือและก็ยุโรปในปี